นั่นแน่ สวัสดีค่ะ morning ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนดิ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว วันนี้เราก็อยู่กับน้องนาริตะนะคะอ๋ออะไรกัน หนูเพิ่งตื่นจ้ะมาเบิ่งหนอโอเค โอเค โอเค นี่ไงคะ bye bye ก่อนเร็วๆอย่าเพิ่ง bye bye ก่อน นักเรียนขวดนมค่ะ อะไร เจ้าพนังคนไข้แต่ ยูซึกก็ยิ้ม ไปเข้าห้องน้ำจ้ะ เอ้ย
อืมหาตื่นสาย อุ้ยตื่นนอนเร็วก็ตื่นใจอ่ะ จะตุ๊ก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  พี่หลอก อุ้ย อุ้ย ฮัลโหลไอ้
กินนมจนสิหมดแล้วเบิ่ง
อ้วน นมลายใด พุ่งใครละคุณ
กินนมเยอะเกินไปนะอันเนี้ยเข้าใจไหม ตื่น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 ยิ้มได้เหรอ ไอตามพี่
อย่ามาทำทาง อย่ามาเรียนแบบ
มึงทาเอาเอาเบิ่งทา
โอ้ย คนตื่นใจตามไหลกลับมาเจ้า ต้องผมหรอก
บายบายแล้วเด้อ หนูออกมาก็เห็นรถนั่นลูก เอาเบิ่งขวดนม
ต้องหาอุ่น
ไปแล้วเด้อ
อยู่หันหน้านะดูเขาก่อน
โอเค เจ้าฟูน่าไปทานแกมไทยข้อแนม ตุ๊กแกเด้อตุ๊กแกเจ๊เจ๊ เจ๊ เรามีตัวช่วย กลัวหรือเปล่าบอกมา กลัวหรือไม่กลัว กลัวไหม กัดตูดแล้วกัดตูดกัดตูด กัดขาไอ้อ้วนคนนี้ดิกัดขาไอ้อ้วนคนนี้ ที่จริงน้องกับว่ายานได้จ้ะแต่ว่าหนูยานน้องก็เลยยานยานตาม กลัวเหรอกลัวไหม ถ้าตัวจริงๆหนูจะกลัวไหม อย่ากลัวนะมันไม่น่ากลัวแต่ว่าพี่กลัว โอเคอยากให้กวนอีกอยากให้กวนอีกพี่น้องเอ้ยย่านแต่ว่าอยากให้กวนงงปะโอ๊ยห้ามทำแบบนี้นะลูก เดี๋ยวจิ้งจกจะไปกินขาคนแล้วนะ ตึนตึน ตึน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  ตึนตึน เอ้ย ตึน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  แจ๊ะ แจ๊ะ แจ๊ะพูดจีแจ๊ะ พูดแจ้ก่อน โอเคโอเคโอเคเอาละ อยากให้กวนนี่นี่พี่น้องเบิง ตึนตึน ตึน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  แจ้งไงเว้ย อยากแต่อยากให้เฮากวน อันนี้มา อุ๊ย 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 อยู่ตรงนี้ไง อยู่ตรงนี้ไง อยู่ตรงนี้ไงล่ะเฮ้ย กลัวไหม กินหม่ำหม่ำไหม หม่ำหม่ำก็จะมีตุ๊กแกนะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะก่อน ไม่เอา โอเค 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 ทิ้งทิ้งก็ได้ โอเค โอเค ทิ้งละ โอเคอันเนี้ย อุ้ย โอเค โอเค ดึน ดึนดึน อ่ะกินนมก่อนอ่ะ โอเค ไม่เอานมแต่เอาตุ๊กแกแต่เอาตุ๊กแกไหมเอาตุ๊กแกไหม เว้ย เออ ไปให้แม่เอาไปให้แม่ดีกว่าเอาไปให้แม่ ไปให้แม่เอาไปเอาไปแกล้งแม่ไปแกล้งแม่ แกล้งแม่ลูกแกล้งแม่แกล้งแม่ แกล้งพี่แพ้วจ้า แล้วแม่แม่รอแม่ออกมา รอแม่ออกมา รอแม่ออกมา รอแม่ออกมาโอเคไหมโอเคโอเคโอเค โอเคโอ้จากสิเอาจังเลย ไอ้ต่ออุ้ย เฮ้ยชิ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  กลัว กลัว กลัวพูดสิ กลัวนะลูกกลัว กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม กัดก้นกัดก้นกัดก้น อุ้ย กุ๊กกุ๊กแม่สิกุ๊กกุ๊กแม่ พี่แพ้วน้องก๊อก โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเค